มาบ่หมด
ตัวเอา
อันนี้เว้าสู่ฟังมันบ่นี่
เว้าสู่ฟัง
บอกสู่ เอฟ ซี ฟังพี่น้อง
เว้ากันเนี่ย
บ่ได้เขียนลง
ตัวใดก็จ้า
เจ็ดสี่กับสี่เก้า
เจ็ดสี่กับ
เลขเราเอาบ่หมดบ้างสิ
อ่า
ตัวเอาไม่หมดคือเจ็ดสี่กับสี่เก้า
เจ็ดสี่กับสี่
คันออกมาคือเราบ่เอามา
เจ็ดสี่ กับสี่เก้าคือตัวเอาไม่หมดเด้อ
เอาไม่หมด
พี่น้อง
มันมันล่นหน้ากระดาษเลยเอาบ่หมด
เอาไม่หมด
อันนี้เว้าสู่ฟัง
เว้าสู่ฟัง
ค่ะ
เจ็ดสี่กับสี่เก้าเอามาบ่หมด
เอามาบ่หมดพี่น้องเอาตัวบ่หมดน้ำเนี่ยล่ะผู้ทุนหลาย
เจ็ดสี่กับสี่เก้าเด้อพี่น้อง
มาแล้วครับ
ใบกระดาษมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วพี่น้อง
พระเอกมาแล้
เอาเอากระดาษมาหน่อยนี่
ว
เพิ่งมาทำถนนเพิ่งมาในกล้องนะไป
อืมพ่อใหญ่สอมานั่งตั้งทางพี่
เอากราบสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุก
ไปตั้งคุณไป
ครับ
ตั้งทาง
เอาสิไปทางใดเบิ้ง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 หลังก่อนพี่น้องเบิ้ง
แต่ว่ามัน
ยืนได้ซ้ายเป็นหยัง
มันเหลี่ยม
ยืนนี่นะ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
อยากเมือดจักหน้อยด้วยพี่น้อง
เป็นยังไงเนาะพอให้ห้ามข้ามโขงเที่ยวเล่า
ฮะ
มือวันศุกร์โอ้วันเออวันศุกร์ที่ผ่านมาตรงๆเป๊ะๆเลยบ่ครับ
ตรงตรงๆเป๊ะๆเกือบ
หางเดียวเนาะ
อืมเกือบแตกบนแตกล่าง
ครับ
มือสีแม่นคือแม่นโพดเว้ยหางเดียวแข็งๆเลยพี่น้อง
ฝันได้คักเด้เมื่อนั้น
ซ่อนกล้วย
เรียกนอนเอา
อืมเลขนอนเอาอย่างเดียว
ครับ
อ้าวมื้อนี้ก็มาคือเก่าเหมือนเดิมพี่น้อง ตามหน้าที่ ตามหน้าที่พอให้ห้าทำตามหน้าที่นะครับ ยี่สิบหกมกราคมหกสิบเก้าเลขพอให้ห้าเนี่ยออกสุเทียนล่ะคันบ่ออกมือนี่ก็ไปออกมือหน้า
หางเที่ยก็ออกตามหลัง
พอให้ห้าให้มือลงท่านนั่นศูนย์ห้าหนึ่ง
ค่ะ
มันออกศูนย์หนึ่งมือนั่นมือวันพุธ
อืม
กับแปดสี่
เรียนน้ำกุ่นตัวนี้
อืม
ก่อนมือ
พอให้ห้าให้หกเก้า
ก่อนมือสิลงท่าน
ก่อนมือสิลงท่าน มาออกมือลงท่านนั่นเก้าหก
มันแหลนน้ำ
ออกสู้มือแต่ว่าหางบ่ออกตรงมือก็มี ออกตรงมือก็มี
ค่ะ
ออกตรงมือคือมือแปดสี่
ตรงเป๊ะเลย
ตรงเป๊ะ
มันบ่ได้กลับ
ให้หางเดียวแปดหกสี่ที่จริงแล้วพอให้ห้าจำเลขผิดซื่อๆเด้ที่จริงนะมันได้หกแปดสี่บัดเอามาเว้ามาเว้าแปดหกสี่แต่ว่ามันก็ถือคือเก่านั่นล่ะ
คือเก่า
อืม มือนั่น
แต่ว่าสิมีแต่ฝันล้วนๆบ่พอเฮ
ฝันล้วนๆบาดนี้ มื้อนี้ฝันตั้งแต่วันศุกร์ศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์สี่คืน
<laughs>
จนเอามาบ่หมด
ฝันซุมือ
ปาดปาดปาดพี่น้อง
คืนที่หนึ่งฝันได้สี่เก้า
เอาฟังเด้อพี่น้อง
นะ คืนวันศุกร์นะ
ค่ะ
หลังจากออกแปดสี่แล้วฝันได้สี่เก้า
คืนที่สอง
คืนที่สอง
คืนวันเสาร์
คืนวันเสาร์ ฝันได้ตัวใดล่ะ ลืม เออ
เจ็ดสี่บ่
ฝันได้ หกแปดศูนย์
ฝันได้หกแปดศูนย์
ครับ
อันนี้ตัวสุดท้ายมันบ่เฮีย
ตัวสุดท้าย
อืม
คืนวันอาทิตย์ แม่นฝันบ่ล่ะฮะ
ไม่บ่รู้นำเด้อ
เรื่อง
บ่ได้ฝันนำ
ฝันอยู่หังบ่จับเอาใจคว่ำ คืนวันอาทิตย์
จับเอาวันเสาร์
มาจับเอาวันเสาร์ วัน กับวันเอ่อศุกร์
คิดว่ามั่นใจ
อืมคิดว่ามั่นใจ เมื่อคืนกับฝัน หังฝันว่าได้ขี่ควาย นะ
กันย้อนพอยห้าฝันหลายจนเอาบ่หมดว่าซั่น
เอาบ่หมด ขี่ควายแล้วเอา เจ็ดสี่
ค่ะ
ขี่ควายข้อตัวบักใหญ่
โอ้
แล้วมาจับเอาประเด็นเดียวคือ หกแปดศูนย์ หกแปดศูนย์นี่คือมันค่อนข้างสิชัดเจนกว่าหมู่
มั่นใจก็มู่ว่าซั่นเถาะ
มั่นใจกว่าหมู่ นี่เราซ้ำนี่แหละพี่น้อง
ค่ะ
ตัวเอามาหมดพี่น้องเขียนไว้นะ เจ็ดสี่กับสี่เก้า
ค่ะ
ตัวไม่หมด
ฟังเอาเด้อ เอฟซี
อืม
ตัวใดก่อน
เจ็ดสี่กับสี่เก้า
ที่เอาไม่หมด
ที่เอาไม่หมด
เอาบ่เหมือนนี่คือบ่เขียนลงใส่กระดาน
คือบ่เขียนลง อืม
ค่ะ
ตัวเขียนลงมือนี่ หกแปดศูนย์
จับคู่
สามตัว เม็ดเดียว
จับคู่ในพอยห้า
จับคู่ หกศูนย์ เจ็ดศูนย์ แปดศูนย์ หกเจ็ดหกแปด วนเราอยู่ในนี่ทั้งหมดเจ็ดศูนย์ลดจากแปดศูนย์หกเจ็ดลดจากหกแปด
อ๋อคือกันไว้แล้ว
กันไว้แล้ว
ค่ะ
ครบวงจรอยู่ในหกแปดศูนย์ บ่ได้เปลี่ยนตั้งหัวหกเป็นเก้าเท่านั้น
ค่ะ
อืม บ่ได้เปลี่ยนตั้งหกพอยห้าบ่สอบปีน ให้พี่น้องฟังเอาห้ามันเป็น เก้า นี่นะครับคือที่ไปที่มาของฝัน ตัวเอาไม่หมด คือเจ็ดสี่กับสี่เก้า
เจ็ดสี่กับสี่เก้า
ครับ ตัวเอามานำเสนอ ในแผ่น กระดาษคือ หก แปดศูนย์ หกศูนย์ เจ็ดศูนย์ แปดศูนย์ หกเจ็ด หกแปด ตัดออกมาจากหกแปดศูนย์ทั้งหมดทั้งมวล นะครับ
โตมั่นใจที่สุด
ครับคิดว่ามั่นใจที่สุด นะครับ พี่น้องเอาพิจารณาเอาเองก็แล้วกันนะครับ
ตัวบ่ได้เขียนลงตัวใดก็พ่อ
เจ็ดสี่กับสี่เก้า
อันนี้ก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเจ็ดสี่กับสี่เก้า
เพราะว่าขันว่าลงมันสิเป็นเจ็ดหางก็เลยว่าฮะสิเว้าให้ฟังเอาดอกครับคันเกิดมากสี่เอาสี่เจ็ดกับสี่เก้าเอาของสี่ง่ายๆเนาะ
ค่ะ
ถ้าเกิดไม่ชอบที่ชุดที่ติดศูนย์ติดหกของพ่อฮาให้เอาติดสี่คือเจ็ดสี่กับสี่เก้านะครับแต่ว่าพอยห้าว่าค่อนข้างสิฝันชัดเจนเป็นตัวเนี่ยคือหกแปดศูนย์
ตัวมั่นใจ
ครับ
เห็นชัดคักเลยแม่นบ่จ้ะ
ก็เห็นชัดฟังเขาเว้าฟังเขาเว้า
เขาโซกันบ่พ่อเฮฮา
ฟังเขาโสกัน
โซกันคือรอบก่อนนั่นบ่
รอบก้อนบอกคักนั่นรอบก้อนรอบรอบหกเอ่อแปดหกสี่นะ
รอบนี้ก็มาบอกอีก
รอบนี้นี่เขาเจ้าเว้ากันว่าเลขมาตัวใดว่าสั่นนะเขาเจ้าก็ว่าว่าตัวนี้ล่ะหกแปดศูนย์
แปดศูนย์
นะพร้อมแล้วไปบ้าน
ไปขอให้ยกเบิ่ง
พร้อมแล้วกะนี่พี่น้องปกติแล้วถ้ากันมันสิมีอยู่นี่เจ็ดสี่กับสี่เก้ามันสิมีอยู่ใต้นี่
ค่ะ
ก็เลยบ่เขียนดอก
เว้าสู่ฟังเอา
เว้าสู่ฟังเอา
ฟังเอาเด้อ เอฟ ซี
ฟังเอาพี่น้อง
สำหรับผู้ทุนหลายเนาะ
ครับสำหรับผู้ทุนหลาย
ค่ะ
ขันมาสี่สิมาเจ็ดสี่กับสี่เก้าขันมาสี่เด้อแต่ว่าเข้าเจ้า
มื้อนี้มีเฮบ่พ่อเฮฮา
ก็มั่นใจคือเก่าละคันบ่มั่นใจก็บ่บ่เอามาให้
อ้าว มีเฮเหมือนเดิมเด้อ
<laughs> ครับ
เอฟซี
มั่นใจเหมือนเดิมค่ะ
อืม
แนวทางความฝันพ่อเฮฮาจ้ะพี่น้อง วันที่
มันก็มีเขามีหลุดเด้อพี่น้อง
ยี่สิบหก มกราหกเก้าจากตำลาว
เดี๋ยวก็เด้อพ่อกำลัง อันไล่สดอยู่ครับ
อ่าแคปหน้าจอครับพี่น้อง เอฟ ซี เฮา
ครับ
มีเฮแน่นอน
ตัวเน้นตัวหนักตัวเน้นตัวหนักมีบ่
คาดว่าคาดว่า เน้นหนักอยู่ในหนีเลยครับ
เอาเน้นไปพ่อๆกันรวดบ่มักหมดสุโต
มักเมด ครับ มักเมดทุกตัว
นิ้วนิ้วกระดิกไปใกล้เรียกว่าได้เล่น
<laughs> อยู่กันดิ
บ่มีลำเอียงบ่
เพราะว่าเป็นหยังจังมักที่ฝันหลายขึ้นมันบ่ครับ
เน้นทุกตัว
ฝันหลายขึ้น
อืมเอาพี่น้อง
ศูนย์มาแน่
จนเอามาบ่หมดพุ่นแล้วล่ะ
ชอบทุกตัว
อืม